วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อืมก็คิดว่าตั้งแต่มารีญาได้รู้จักพี่สิงห์ค่ะก็รักเขามากๆอยู่แล้วทั้งในฐานะแบบหลายๆฐานะเลยค่ะแล้วเขาเป็นคนที่สุดยอดจริงๆเป็นคนหนึ่งที่มารีญาได้เรียนรู้อะไรได้เยอะมากจากเขาและตอนนี้เราก็ยังรักเขาเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันเลยและรู้สึกเหมือนเขาเป็นครอบครัวของเราคนหนึ่งค่ะ
สรุปสรุปแล้วคือการจบสถานะเหลือแค่เพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นตอนนี้เป็นแค่เพื่อนแล้วก็แต่ว่าจริงๆมากกว่าเพื่อนแหละเป็นแบบครอบครัวจริงๆค่ะเพราะว่ารักเขามากๆ
อ่ะ
สาเหตุล่ะมันมันมันเกิดอะไรขึ้น
อืมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติอะค่ะแบบหลังจากเราได้อยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วเราก็คิดว่าในชีวิตของมารีญาณตอนนี้อะค่ะค่อนข้างปั่นป่วนมีหลายๆ responsibility ที่เราต้องทำและเราต้องโฟกัสแล้วในทุก relationship อะเราต้องเหมือนให้พลังให้กำลังให้กันและกันที่ค่อนข้างแบบเท่าเทียมกันอะและเนื่องที่มารีญาไม่สามารถให้พลังให้กับเขาเท่าที่เขาสามารถให้เราณตอนนี้อะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์และเราควรที่จะเปลี่ยนสถานะและเป็นแค่เพื่อนกับครอบครัวมากกว่า
เรื่องมันเกิดเมื่อไหร่นานหรือยังถึงที่แบบว่า
อันนี้คุยกัน
อืมมาสักพักแล้วอะค่ะแล้วว่าทั้งคู่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงดีเราจะต้องมาแบบว่าเปิดให้ทุกคนรู้ไหมแต่ว่าเนื่องจากเราเหมือนเป็นคู่ที่ค่อนข้าง
มีชื่อเสียง
อยู่มีมีแบบเป็นเป็นคู่ที่คู่สาธารณะเนอะแบบว่าหลายคนรู้ถึงเรื่องราวของเราแล้วก็ไปไหนมาไหนคนก็จะถามถึงกันและกันก็รู้สึกโอเคเราควรบอกทุกคนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะตอนนี้
มัน มันไม่เกี่ยวกับการปรับตัวใช่ไหมคะคุณมารีญา
ยังไงเหรอ
แต่ว่าการปรับตัวที่แบบอาจจะแบบไม่สามารถไปด้วยกันได้จริง
อ่าใช่ค่ะไม่เกี่ยวกันเลย
ๆอืมเวลาเกี่ยวกันไหมคะ
อืม คิดว่าทุกอย่างมันเกี่ยวกับเวลาจริงๆค่ะเวลาของชีวิตของเราเอ่อของเมียเนี่ยเราก็เพิ่งเอ่อเหมือนเราอยู่ในช่วงชีวิตของเราที่เราต้องดูแลทั้งครอบครัวด้วยทั้งอนาคตของเราด้วยทั้งตัวเราเองด้วยค่ะก็เลยคิดว่าแบบโฟกัสของเรามันต้องเปลี่ยนนิดนึง
คิดว่าถ้าเกิดเจอกันอาจจะช้ากว่านี้ด้วยเวลาที่มันเหมาะสมแล้วอาจจะไม่มีการลดสถานะลงใช่ไหม
Yeah, maybe, who knows แต่ว่าแต่ว่าไม่อยากเปลี่ยนอะไรเลยอะค่ะเพราะว่าการที่เราได้เจอเขาในช่วงที่เราเจอเขาอะเราก็ได้ grow เป็นอีกคนหนึ่งไปเลยอ่ามันเป็นจุดสำคัญจริงๆในชีวิตที่เราต้องเจอกันแล้ว
อืมมีคนจะรู้สึกว่าเราสองคนเข้ากันได้ดีมากๆทางไลฟ์สไตล์แล้วก็ทำเออทุกอย่างอะไรเงี้ยมารีญา
การดูแลตัวต่าง
ค่ะ
เสียดายไหมกับตรงนี้มันน่าจะไปได้ถึงมันน่าอาจจะไป
ค่ะ อืม ค่ะ
น่าจะไปได้ไกลกว่า
ไม่ได้รู้สึกเสียดายค่ะเพราะว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนเราเป็นมิตรกันที่ดีเป็นที่ปรึกษากันเอ่มถ้าเราไม่ได้เจอเขาในช่วงนั้นเราก็จะไม่รู้จักเขาล่ะแล้วเขาก็ได้เติมอะไรในชีวิตของเราจริงๆอะแบบตอนมาพูดว่าเรารักเขาคือเรารักเขาจริงๆค่ะ
วันที่นั่งคุยกันว่าจะยุติตรงนี้ลงยากไหมคะ
ค่ะ ก็ยากแน่นอนค่ะการเปลี่ยนแปลงมันเป็นอะไรที่ยากอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
อืม
หรอ
อะไรนะคะ จิตใจเหรอคะเอิ่มแข็งแรงค่ะอืมเป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นในหน้าที่ของเรา และคิดว่าในช่วงนี้มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
มีคิดแบบว่าลองคุยกันไปต่ออีกสักนิดหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอออีกอะไรอย่างเงี้ย
จูงกันอะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
คิดว่าเราก็จูงมือจูงมือกันอยู่แล้วค่ะ เรามีอะไรก็จะช่วยกันแน่นอนอืมแต่ณตอนนี้ไงในในชีวิตของมารีญามันต้องเป็นอย่างนี้ ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องรณรงค์เองเราทั้งสองคนก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราทำด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ต้องผูกพับไหมคะ
ไม่เลยค่ะ อะไรที่เราสามารถทำด้วยกันได้ ถ้าเราคิดว่าเรารวมพลังกันและมันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีเอ่อในหลายๆในหลายๆรูปแบบก็คิดว่าเราก็ต้องทำอยู่ดีอะค่ะ
โปรโปรเจกต์ไหนที่แบบเรากับพี่สิงห์ยังร่วมมือกันทำอยู่
เอ่อ เอ่อคิดว่ามันจะมีโปรเจกต์ในอนาคตแน่นอนนะคะเราก็มีวงชื่อ Marijuana นะคะ Maria and วรรณสิงห์เนอะ Hashtag Marijuana เราก็ยังจะทำเพลงด้วยกันแน่นอน ใช
แสด่งว่ายังแบบทำงานร่วมกันได้อะไรกันได้อยู่
ใช่ค่ะใช่
มารีญาดูตอนนี้คือดู joy ดูแบบว่ามีความสุขมากขึ้นจริงๆมันมีช่วงเวลาที่แย่ไหมคะ
อืม คิดว่าในทุกช่วงในชีวิตแหละ เราก็จะมี moment ที่ down แต่ moment พวกนั้นจะไม่ได้เป็น moment ที่คนจะได้เห็น เพราะเราก็จะอยู่กับตัวเอง เราจะไม่ได้เปิดเผยบน Instagram ว่าแบบฉันเศร้ามากเลยนะตอนนี้ ก็เลยคิดว่าในช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่อ่ะคนอาจจะไม่ได้เห็นของเราอืมแต่ว่าคิดว่าก็เหมือนทุกคนแหละ เราก็ต้องมีช่วงที่เรา down ช่วงที่เรา up ช่วงที่เรา down และช่วงที่เราแบบรู้สึก happy มากๆ ก็เป็นช่วงที่เราก็อยากจะแชร์กับแฟนๆของเราอะค่ะ
อันนี้
ทุกวันนี้ยังคุยยังยังมีการคุยกันอะไรอย่างงี้อยู่ไหม
Yes like ที่บางบอกเราเรายังรักกันอยู่เลยค่ะ เรา respect กันและกันในฐานะเป็นเป็นคนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เราแบบ respect มาก ๆ เลย ที่เราแบบ look up to เลยอะค่ะ
ในอนาคตมันอาจจะมี plan ที่จะกลับมา
กลับมา return แบบเหมือน
Who knows who knows อันนี้แบบพูดไม่ได้จริง
เดิม
ๆ เลยอะค่ะ เราก็พยายามโฟกัสกับปัจจุบันนะตอนนี้
ค่ะจริงๆยังมีแบบว่า
yeah
plan นอกเหนือจากเพลงแล้วอะไรที่แบบว่าเป็นเรื่องรณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อมอะไรด้วยกัน
ด้วยกันใช่ไหมคะ อืมณตอนนี้ไม่ได้มี plan ชัดเจนนะคะแต่ว่าเหมือนที่มารีญาบอกว่าถ้ามันมีโอกาสไหนที่เราสามารถร่วมมือได้แล้วมันสามารถทำอะไรได้ดีๆ ก็จะทำ
อืมสิ่งอื่นไม่คลิกแต่ว่าเรื่องนี้ยังคลิกกันอยู่
yes คลิกแบบคลิกตลอดแหละ แต่ว่าแค่เปลี่ยนสถานการณ์
ตอนนี้เป็นพี่น้อง
yeah เป็นพี่น้อง
เราเราได้มุมมองเรื่องความเราได้มุมมองความรักจากการ
แต่พี่สิงห์ยังไงบ้าง
ค่ะเหมือนเรากำลังจะ Club Friday กันแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> เอิ่มคิดว่าในการที่พี่สิงห์เป็นผู้ใหญ่อะค่ะเราก็ได้เรียนรู้ mindset จากเขาจริงๆเอิ่มสิ่งหนึ่งที่เหมือนก่อนที่เราคบพี่สิงห์อะค่ะ เราอาจจะมีความเหมือนมุมมองที่มาจากแค่ตัวเองเกี่ยวกับ relationship เนาะอาจจะมีความแบบเห็นแก่ตัวบ้างอะใน relationship แต่พออยู่กับพี่สิงห์แล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าสามารถเอ่ออธิบายอะไรได้ให้เราเรียนรู้อะเราก็เหมือนเห็นมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนเปลี่ยนเป็น solution based mindset ถ้าเรามีปัญหากัน เราไม่ควรที่จะทำเรื่องขึ้นมา เรามาคุยกันหาทางออกกันหา solution แล้วทุกอย่างมันก็จะไปได้ราบรื่นนะคะก็เลยนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่แบบเรียนรักเขามากๆ เพราะว่าเขาช่วยให้เราเติบโต
คือ confirm เลยว่าไม่มีบุคคลที่สามใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง
Oh no ใช่ คือคิดว่าทุกคนที่มารีญาโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่เหมือน energy รอบข้างเราคนที่เรารู้จักอะค่ะ เหมือนเรามี respect ต่อกันและกันมากพอที่จะมีอะไรแบบนี้ที่จะเกิดขึ้น ใช่
เมปิริยาช่วยแบบตอกย้ำให้ฟังได้ไหมครับว่าคนเราจากคนที่เคยเป็นแฟนกันแล้ววันหนึ่งต้องกลับมาเป็นเพื่อนกันมันเป็นได้จริงๆใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ใช่คิดว่าจากฐานะแฟนเป็นเพื่อนกันมันก็ต้องได้ คิดว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วเรารักกันจริง ๆอะเราก็ต้องรักกันต่อไป อืม ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรที่แบบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบรู้สึกช้ำหรือเจ็บหรือว่าเหมือนแค้นอะก็น่าจะน่าจะได้ แล้วก็ในเคสของมารีญาก็ได้จริง
มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆสักนิดนึงไหมที่เขาที่ติดตามคู่ของเราอะไร
อ่า ที่ที่สนับสนุนเรา
ๆค่ะ <laughs> เอ่มก็บอกก่อนเลยค่ะว่ารู้สึกแบบเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ
อย่างเงี้ย
ที่ทุกคนเหมือนให้ความกำลังใจแล้วก็การสนับสนุนตอนเราอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนแบบเหมือนเป็นแรงเชียร์ค่ะ รู้สึกถึง positive energy มากๆเลย แล้วคิดว่าตอนนี้เราก็มีความรักอยู่รอบข้างเราแหละค่ะเอิ่มแล้วเราสำคัญที่ต้องหาความรักที่อยู่รอบข้างเราตลอด ไม่ว่าจะเป็นในฐานะเพื่อนหรือว่าครอบครัวต่างๆอะค่ะก็เอิ่ม yeah we'll see how where it goes แต่ตอนนี้ก็ เป็นกันแค่นี้ค่ะ